ทุกคนกลับมาหนาวอีกแล้วค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวสวีเดนนะคะ เปรี้ยวจะขอพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองแน่เด้อค่ะ กล้องไปจับกล้อง <coughs> เปรี้ยวจะพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เปรี้ยวจะมาพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เงินทองบ่เข้าไผออกไผเนาะค่ะ เรื่องพวกนี้จะเป็นปัญหานะแม่ค่ะทุกคน เปรี้ยวก็อยากเล่าให้ฟังแน่ แล้วก็จะอธิบายให้ฟัง เปรี้ยวเป็นคนชอบอธิบายนะคะ พูดแบบตรงๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เปรี้ยวจะพูด คือเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เปรี้ยวดีใจนำน้องนะแม่ค่ะ เปรี้ยวภูมิใจ เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาเล่าให้สู่ฟัง แต่ก่อนอื่นเปรี้ยวขอพูดถึงเรื่องเงินทองนะคะ บ่เข้าไผออกไผของเรื่องของเปรี้ยวก่อนนะคะ คือเปรี้ยวเนี่ยเป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แล้วเปรี้ยวก็ชอบเป็นการส่วนตัว ถึงซื้อบัตรเข้าเบิ่งตั๋วชม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เปรี้ยวเสียเงินซื้อบัตรมาเบิ่งนะคะ แล้วเปรี้ยวชอบนะคะ แล้วเปรี้ยวก็เลยจะซื้ออีกครั้งที่สองนะคะ เปรี้ยวก็เลยซื้อให้หลาน ซื้อให้ลูก ซื้อให้น้า ซื้อให้นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ อิหยังก็ว่าไป แล้วเปรี้ยวก็เลยได้บัตรตั๋วฟรีมาสามใบที่เปรี้ยวเล่าให้ฟังนะคะเนาะ เปรี้ยวก็แจกเพื่อนๆแหน่ อิหยังแหน่ไปล่ะค่ะ คนที่ชอบเหมือนกันนะคะ แล้วบัดนี้นะคะ ทุกคนก็มีคนสะกิดมาในเพจเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวบ่ค่อยเข้าเพจค่ะ พักหลังๆมานี่เปรี้ยวอยู่กับ YouTube นะคะ แล้วก็คือช่วงใดที่เปรี้ยวสุขภาพบ่ค่อยดีนะคะ เปรี้ยวก็บ่ค่อยเข้าไปโพสต์นะคะ เปรี้ยวก็เลยมาเฮ็ด YouTube แทน เพราะว่ามันง่ายกว่านะแม่ค่ะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ แล้วบัดนี้มีคนมาสะกิดถาม จะให้เปรี้ยวซื้อบัตรตั๋วเด้อ เปรี้ยวบ่ขายนะคะ เปรี้ยวบ่ได้ขายตั๋ว เปรี้ยวบ่ได้เป็นตัวแทนซื้อตั๋วหรือว่าอันนี้ให้ผู้ใด แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องการเงิน เปรี้ยวจะเป็นคนที่ถือมากเรื่องเงินเรื่องทองเด้อค่ะ ยืมเงินหรือว่าไหว้วานให้เฮ็ดอิหยัง เปรี้ยวจะถือมากเลยค่ะ ทุกคน บ่แม่นว่าเปรี้ยวเป็นคนบ่มีน้ำใจเด้อค่ะ หรือว่าแล้งน้ำใจนะคะ ถ้าเปรี้ยวอยากช่วยผู้ใด หรือเปรี้ยวอยากเฮ็ดอิหยังให้ไผ เปรี้ยวเต็มใจ เปรี้ยวจะถาม ให้เปรี้ยวเฮ็ดให้บ่ ให้เปรี้ยวช่วยบ่ นี่คือเปรี้ยวอยากทำ แต่ถ้าเปรี้ยวบ่ได้อยากทำจั่งซี้นะคะ ให้เปรี้ยวเฮ็ดให้ หรือไหว้วานให้เปรี้ยวซื้ออิหยังจั่งซี้นะ เปรี้ยวคิดเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าหนึ่ง เปรี้ยวบ่อยากยุ่งเรื่องเงินเงินทองทองของผู้ใดนะคะ แล้วก็เรื่องโอนเงินจั่งซี้นะคะ มาให้เปรี้ยวทำธุระอิหยังให้ เปรี้ยวบ่อยาก เพราะว่าเปรี้ยวขายของพวกนี้ค่ะทุกคน เปรี้ยวต้องบอกไว้ก่อนว่าเปรี้ยวขายของพวกนี้ เปรี้ยวมีบริษัทนะคะ เงิน 5 บาท 10 บาทที่เข้ามาในร้านของเปรี้ยว เปรี้ยวจะต้องเสียภาษีค่ะทุกคน บ่ว่าจะเป็นอันอิหยังนะ เบอร์ส่วนตัวนะคะ ที่เขาโอนเงินเข้ามาจั่งซี้นะคะทุกคน คือคนเข้าใจบ่คะว่าคนเปิดบริษัทเนี่ย เฮาบ่มีความลับค่ะ เฮาบ่มีความลับ รัฐบาลเขาสามารถ กองภาษีเนี่ยค่ะ สามารถเข้าไปชอนไชหาได้เลยว่าเงินเข้าออกธนาคารเฮาต่อเดือน ต่อวันเท่าใด ต่ออาทิตย์ คือแม้กระทั่งเปรี้ยวแอบเอาเงินเปรี้ยวไปเก็บเป็นเงินเก็บส่วนตัวนะคะ เปรี้ยวเคยเอาไปแอบเสี่ยงไว้นะคะ เพราะเปรี้ยวบ่อยากให้ตัวเองเห็นเงิน เพราะเปรี้ยวเห็นเงินแล้วเปรี้ยวใช้จ่ายหลาย เปรี้ยวอยากได้นั่นได้นี่นะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่ากองภาษียังไปแอบเห็นเงินที่เปรี้ยวซ่อนไว้ แล้วเปรี้ยวก็ต้องมาเสียภาษีจั่งซี้นะคะทุกคน คือ แล้วเปรี้ยวกว่าจะเปิดบริษัทของตัวเองได้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายที่เฮา เปรี้ยวบ่อยากเฮ็ดผิดนะคะ แล้วก็เปรี้ยวเคยมีประวัตินะคะทุกคน มีประวัติที่เปรี้ยวเคยช่วยคนไทยนะคะ แล้วเหมือนเงินบริจาคจั่งซี้ล่ะค่ะ เขาบ่เข้าใจดอกค่ะ ว่าเงินบริจาคคืออิหยัง ต่อให้เป็นเงินบริจาคเขาบ่ได้สนใจค่ะ เขาสนใจว่าเงินเข้ามาในบริษัทของคุณจำนวนเนี่ยเอาไปเฮ็ดหยัง แล้วคุณหารายได้มาจากตรงนี้ คือเฮาต้องจ่ายภาษี แม้กระทั่งเป็นเงินทิปอะค่ะ เงินทิปของเปรี้ยว ถ้าลูกค้ามานวดแล้วเสีย ราคานวดของเปรี้ยวราคา 700 สมมุตินะคะ 700 ลูกค้า โอ้ย ถูกใจจังเลย โอนทิปให้เปรี้ยว หรือว่าให้ลูกน้องของเปรี้ยวนะคะ คือ 100 จั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็ต้องเสียภาษี เพราะเงินได้เข้ามาในกองภาษีของเปรี้ยว เหมือนลูกน้องมาเฮ็ดงานนำเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ ลูกค้าถูกใจ เอ้ย เปรี้ยว ฉันขออนุญาตให้ทิป FC ของเธอ ลูกค้า พนักงานของเธอเด้อ เปรี้ยวว่าบ่มีเงินสดติ ว่าบ่ ฉันอยากโอนเข้าจั่งซี้ เปรี้ยวเขาให้มา 200 เปรี้ยวก็ต้องให้พนักงานของเปรี้ยวไป 200 แต่เปรี้ยวก็ต้องมาเสียภาษีให้รัฐบาล เพราะว่าเงินภาษีเขาเข้ามาในช่องของเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ ทุกคนเข้าใจแม่นบ่ นั่นล่ะค่ะ แล้วสิมาโกรธเปรี้ยวหรือว่าเปรี้ยวบ่น่ารัก เงินมันบ่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวเป็นคนคิดเยอะเรื่องเงินค่ะ เปรี้ยวบ่เคยรู้จักกันกับคุณมาก่อนเลย แล้วคุณสิให้เปรี้ยวซื้อบัตรให้หรือว่าอิหยังซี้นะคะ เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็ยัง มีปัญหาในการโอนเงินอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเปรี้ยวซื้อบัตรเปรี้ยวก็ต้องใช้อันธนาคารทางเมืองไทย มันเป็นเงินหน่อยนิดก็จริงนะคะทุกคน แต่มันบ่คุ้มค่า ถ้าเกิดอิหยังมา บริษัทของเฮามีปัญหานะคะ เปรี้ยวบ่อยากเสี่ยงเรื่องพวกเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ เปรี้ยวเองไปใช้เงินแต่ละบาทเปรี้ยวยังต้องระวัง แล้วก็ช่วงนี้เขาตรวจสอบเรื่องเงินดำมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนมีบริษัทนะคะทุกคน นี่แหละค่ะคือเรื่องเงินเงินทองทองที่บ่เข้าไผออกไผ การไหว้วานบางครั้งอาจจะดูเหมือนเป็นการแล้งน้ำใจ แต่ทุกคนนะคะมีภาระ มีปัญหา มีเรื่องส่วนตัวที่บ่สามารถบอกผู้ใดได้จั่งซี้นะคะทุกคนนะคะ แล้วเปรี้ยวก็จะมาพูดเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เปรี้ยวเข้าไปเห็นข้อความนะคะทุกคน เข้าไปเห็นในเพจของน้องเนาะค่ะ ว่าน้องได้เป็นตัวแทนนะคะ ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งขายครีมเนาะค่ะ แล้วน้องก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วเพิ่นใจดีใจดี ผู้ใหญ่ใจดี ให้เงินน้องตั้งล้านหนึ่งมาลงทุน หรือว่าให้เป็นตัวแทนนั่นแหละค่ะ แล้วก็น้องได้เงินมาทำธุระส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ตั้งล้านหนึ่ง โอ้ เปรี้ยวดีใจแทนจริงๆเลยค่ะทุกคน เปรี้ยวต้องขออภัยด้วยเด้อค่ะ ถ้าสิ่งใดที่เปรี้ยวพูดแล้วบ่ได้เป็นการดูน่ารักนะคะ เปรี้ยวแค่อยากชี้แจงให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่า คนทุกคนนะคะมีปัญหาส่วนตัว มีเรื่องส่วนตัวทุกคน แต่ถ้าเฮาอยากให้คนช่วยเหลือเฮาจริงๆ ในเมืองไทยนะคะ เฮามีญาติพี่น้อง ให้เลยค่ะ ให้เงินไปเลย ให้เงินเขา จริงอยู่ค่าตั๋วมันอาจจะดูถูก ให้เขาซื้อไปให้เลยห้าตั๋วหรือห้าที่นั่ง ในอนาคตจ่ายล่วงหน้า แล้วก็ให้เงินให้เขาทำธุระให้เฮาน่ะ ให้ไปเลยค่ะ เป็นสินน้ำใจ เพราะว่าเขาทำธุระให้เฮา บ่ต้องกลัวขาดทุน บ่ต้องกลัวว่าเฮาจะเสียเปรียบ เปรี้ยวเองแท้ๆ ให้พนักงานถือผ้านะคะทุกคน ถือผ้าขนหนูกลับมาให้เปรี้ยว หรือว่าผ้าคลุมตัวชายทะเลนะคะ เปรี้ยวให้ค่าถือนะคะทุกคน ให้ค่าถือเขา ค่าเสียเวลาเขามาจำนวนหนึ่งเยอะนะคะ ถ้าเว้าไปแล้วว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่า มันคือสินน้ำใจ เฮาก็ต้องให้ค่ะทุกคน คือเขาสละเวลาให้ทำธุระให้เฮานะคะทุกคน ทุกวันนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังให้กันฟรีนะคะ โดยเฉพาะคนอยู่เมืองไทย เขากว่าจะหาเงินได้ เฮาอยู่เมืองนอกนะคะทุกคน เฮาหาเงินได้กว่าสามเท่านะคะ ค่าเงินของเฮาสามเท่า เฮายังมีเงินมากกว่าเขา เสียสละไปเลยค่ะ เรื่องเงินเงินทองทอง หลานเปรี้ยวแท้ๆ เปรี้ยวให้ทำธุระเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ เปรี้ยวให้เงินนะคะ เปรี้ยวบ่ได้ใช้คนฟรี เพราะว่าเขาเสียสละเวลามาเฮ็ดให้เฮา เฮาก็ต้องให้เขาเป็นค่าตอบแทนนะคะ อย่าคิดเสียว่าการไหว้วานให้คนเฮ็ดธุระให้เฮาเนี่ยคือความมีน้ำใจ ทุกวันนี้ความมีน้ำใจนั่นก็คือเฮาก็ต้องตอบแทนเป็นการมีน้ำใจ คือเรายังมีเงินมากกว่าเขา เราก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ เขาช่วยเหลือเฮามา เฮาก็ต้องช่วยเหลือกลับไป บ่มีการที่จะว่าช่วยกันน้ำใจฟรีๆ นะคะ ทุกวันนี้ต้องให้เขา เพราะเวลามีค่าค่ะ เวลาของเฮายังมีค่า เวลาเขาก็มีค่าเช่นกัน หรือท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นจั่งใด เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อค่ะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่เอ็นดูช่องน้อยๆ ของเปรี้ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อ ถ้าถูกใจคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย